ไป วันนี้เราจะมาเล่น Beat Active กัน
เห็นเขาบอกว่าชุดนี้ลุยได้ทุกสถานการณ์
จริงไหมไม่รู้มาลองท้าพิสูจน์กัน
ไปท้าพิสูจน์กัน
วันนี้จะพาทุกคนไปลุยกีฬาในร่มที่ใหญ่ที่สุดในย่านบางนา ที่นี่สนุกเต็มร้านเลย บอกเลยว่าถ้าไม่มาที่นี่ถือว่าพลาดมาก แต่ก่อนจะไปเล่นเครื่องเล่นสุดมันที่ Beat Active ก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พร้อมกันก่อน ชุดกีฬา DarkCat ของเรานี่แหละ จะช่วยทำให้ทุกการเคลื่อนไหวสนุกและไหลลื่น ไม่ว่าจะเป็นในร่มกลางแจ้ง หรือแม้แต่เล่นน้ำก็เอาอยู่ แล้วอย่าลืมใส่ถุงเท้า safety กันด้วยนะทำให้วิ่งหรือเดินไม่สะดุดและปลอดภัยสุดๆ พร้อมยังไปลุยกันเลย ที่แรก Skytech Sport เล่นสกีแบบจำลองด้วยจอใหญ่ๆ ให้ความสมจริงเหมือนอยู่บนหิมะเลย ใครเจ๋งๆ ต้องมาลอง แล้วก็มาต่อที่แทมโบรีนกัน กระโดดมันๆ แข่งกับแฟนคือสนุกมาก ต่อมาใครอยากออกกำลังกายแบบเต็มๆ ต้องลองเกมแข่งเรือออกแรงแขนและขาสุดๆ ไปเลย แต่ก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ แล้วก็มีอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานยิงธนูโกคาร์ทหรือจะไปเล่นบาร์โหนสลิงสุดมันก็มี
เฮ้ย คือแบบเล่นมาเยอะขนาดนี้ไม่ร้อนเลยอะ
เออผ้าใส่สบายมากเลยอะไม่ร้อนจริง
เฮ้ยจริง
เออ
เฮ้ยไปเล่นกันต่อ
ไปเล่นกันต่อดีกว่าเนาะไป
ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ก็ต้องมาที่ Beat Active เลย แล้วอย่าลืมมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พร้อมก่อนเล่นกันนะ เพื่อการลุยที่ลื่นไหลไม่สะดุดมาเถอะอย่ารอช้า ที่ Beat Active ไบเทคบางนาเลย